ฝันเห็นเหมืองแร่ ระวังจะเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติภัยขึ้นในบ้าน ระวังการพบเจอกับคนแปลกหน้าที่ไม่ประสงค์ดี ความใจร้อนใจเร็วของคุณจะพาคุณตกเหวได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณคิดช้าอีกนิดทบทวนอีกหน่อย จะทำให้ถึงที่หมายสำเร็จได้ ความรัก หากคุณมีคู่รักคู่ครองแล้ว จะมีช่วงห่างกันมากขึ้น คุณต้องเติมช่องว่างให้เต็มอย่าให้ขาด เดี๋ยวจะงานเข้าไม่รู้ตัว มีคนเอาใจไม่เว้นแต่ละวัน จนใครๆก็อิจฉา คุณรู้ตัวบ้างหรือเปล่า ถึงคุณจะมีแฟนแล้ว แต่ก็จะมีคนเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิด ดวงการเงินการงาน รายจ่ายส่วนใหญ่ที่เสียไป เป็นเพราะคนอื่นมาขอความช่วยเหลือ ต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีๆ หากทำสัญญากู้หนี้ยืมสินระหว่างเพื่อนกัน จะถูกอีกฝ่ายบิดพริ้ว เอารัดเอาเปรียบได้ คุณมีเกณฑ์ดีในด้านรายรับ หาง่ายจ่ายคล่อง เลขนำโชค 0 1 3 7 5 7 4 3 5 9 9
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ